สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๊จังพาเพลินอีกแล้วนะคะ วันนี้อุ๊จังพาเพลินจะพามากินแกงหน่อโจดจ้านี่ค่ะหน่อโจด เราวัตถุดิบที่เราจะเตรียมก็คือมีนี่ค่ะ ผักชะอมไม่ต้องเยอะมาก ผักชะอมแล้วก็ผัก หรือว่า ผักผักอีตู่นะคะ ใบผักอีตู่ที่คนอีสานเขาเรียกกันว่า นางรัก จ้ะ แล้วก็ที่อีกอย่างก็คือข้าว ข้าวอืม ข้าวข้าวเหนียว ข้าวเหนียวแช่ก็ได้เด้อค่ะ เราเราก็จะมา เขาเรียกว่าข้าวเบือน่ะ อืม เราก็จะมาตำใส่ใส่พริก ถ้าเกิดว่าใคร น้ำหน้าน้ำยานางมีแบบคั้นเนาะมีแบบคั้นหรือว่าแบบ ที่เป็นน้ำที่สำเร็จที่เขาทำขายนะคะ เราก็สามารถซื้อแบบนั้นมาได้เลย จ้า แต่ว่าถ้าถ้าใครไม่ไม่ถนัดที่จะคั้นเองก็คือตำแบบนี้ก็ได้นะคะ แต่ทางนี้ถนัดตำนะคะ นี่ย่านางค่ะเอามาตำตำโขกโขกจนแหลกแบบนี้แล้วเราก็จะไปกรองเอาน้ำอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ นี่นะจ๊ะข้าวเราแช่แล้วเราก็จะมาโขกโขกโขกถ้าเกิดว่าใครมีใครมีเครื่องปั่นก็ปั่น ก็ปั่นตามที่ถนัดแต่ว่าอยู่ที่บ้านนี่ไม่มีเครื่องปั่นก็เลยต้องใช้โค ใช้นี่แหละ ตำเอา เราก็เอาพริกนะคะสักสี่ห้าเม็ดหรือว่าความเผ็ดของเราเท่าที่เราถนัด เท่าที่เรากินได้เราก็มาโขกโขกโขก โขกหรือว่าตำนั่นแหละ ตำใส่กับข้าวที่เราแช่ไว้เนาะข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้แล้วเราก็ใส่พริกใส่กระเทียม แล้วก็มาตำตำโขกโขกใส่กันอีก คราวนี้เนาะเราก็จะเอาหน่อโจดที่เรา เราจะเตรียมที่จะแกงนี่แหละ เราก็มาใส่น้ำนิดนึงเพื่อจะ คั่ว เรา เราไม่ต้องต้มน้ำออกนะคะเพราะว่า มันไม่ขมเหมือนหน่อไม้เราก็แค่ ใส่น้ำแบบว่าคนแค่ไม่ไม่ให้มันไหม้แค่นั้นเอง เหมือนกับว่าทำให้มันสุกนะคะ ให้มันสุกก่อน แค่นิดหน่อย แล้วก็คนไปคนมานะคะคนแบบนี้ แล้วก็คนแล้วก็ทิ้งไว้สักพักจนน้ำเกือบแห้งเนาะ แต่ไม่ต้องให้มันแห้งค่ะนี่ หน่อไม้มันก็จะเปลี่ยนสีนะคะ มันก็จะเปลี่ยนจาก ที่แรกมันก็จะเขียว มันจะเขียวเข้ม เขียว เขียวแบบสุก ทิ้งไว้เลยสักพักหนึ่ง น่ากินไหมคะ เดือดแล้ว เราจะปล่อยให้น้ำเดือดอยู่แบบนี้ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อที่จะไม่ให้มันขมจะขมน้อยลง ก็ปล่อยให้เดือดอยู่อย่างนี้สัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะคะ เพื่อลดความขมก็ขมน้อยลงนะคะ พอเดือดได้สัก สองสาม นาทีแล้วนะคะ พอหน่อ ไอ้หน่อโจดเปลี่ยนสีแล้วเนาะ เราก็จะใส่น้ำยานางนะคะ นี่ที่เราเตรียมไว้ เราก็จะเอาแต่น้ำนะคะ กากเราไม่เอาค่ะ เราก็เอาแต่น้ำ เราก็เทลงเลยนะคะ เทเลยจ้ะ เทเท่าที่เราเตรียมไว้นั่นแหละ อืม แล้วเราก็เอาเครื่อง แล้วก็ใส่พร้อมกันได้เลย เอาพริก พริกกับข้าว ข้าวเบื่อที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่ แล้วเราก็จะใส่ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้สุก สัก สักหน่อยค่ะ สักพักหนึ่ง ตอนนี้น้ำก็กำลังเดือด ก็ เราก็ปรุงเครื่องได้เลยจ้ะ ปรุงเครื่องตามใจชอบเนาะ ขั้นตอนหนึ่งก็ใส่เกลือ เกลือแล้วก็ผง ผงชูรสนะคะ ชอบหลายชอบน้อยแล้วแต่ นี่ก็จะเป็นน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้ารสเด็ดของเรา น้ำปลาร้าแบบต้มนะคะ แบบเป็นขวด มีฝาเขียวฝาแดงฝาเหลือง แล้วแต่ใครชอบสูตรไหนนะคะนี่ เราก็จะคน เพราะว่าไอ้ที่เรา เพื่อก้นมันจะไม่ไหม้นะคะ เพราะว่าเราใส่ข้าวเหนียวเข้าไปมันจะเป็นแบบเหนียวเหนียวข้นๆนะคะ เหนียวเหนียวข้นๆแบบนี้ เราก็กลิ่นเริ่มหอมละ กลิ่นเริ่มมา แล้วก็จะให้เดือดแบบนี้ไปอีกสัก สองสามนาทีนะคะ เราค่อยจะมาชิม หลังจากที่เราปรุงแล้วนะคะว่าอร่อยเราก็จะใส่ผัก ผักที่เราเตรียมไว้นะคะ มันก็จะออกเป็นสีเขียวเพราะว่าน้ำยานางมันจะเป็นสีดำๆนะคะ หน่อโจดนี่ บางคนแทบไม่รู้จักเลยค่ะ เพราะว่าจะเป็น คล้ายๆหน่อไม้อะหน่อหน่อไม้จะมีแค่ปีละครั้ง จะเกิดแค่ปีละครั้งค่ะ บางจังหวัดก็ไม่มี แต่ว่าที่โคราชนะคะมีเยอะเลย จะขึ้นตามป่า จะขึ้นตามป่า เราก็จะคน พอคนเสร็จค่ะ เราก็จะปิด ปิดแก๊สเลยจ้ะ ปิด นี่ค่ะ เสร็จแล้ว หน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าหากว่าเรามีไข่มดแดง เราก็เอามาใส่ได้นะคะ เพิ่มความอร่อยยิ่งขึ้น แต่เมื่อกี้แอบใส่นิดนึง เพราะว่า ยังมีอยู่ จ้ะ นี่จะเป็นยังไงนะคะ ถ้าใครอยากกินนะคะ ก็ลองทำตามดูนะคะ รับรองอร่อยเพราะว่าเป็นอาหารของภาคอีสาน หรือว่าคนบ้านนอกนะคะ เขากินกันแบบ เขาเรียกว่าอาหารป่าแล้วก็หายากด้วยค่ะ จะมีแค่ปีละครั้ง ยังไงมาชิมมา กินด้วยกันนะคะ อุ๊จังขอจบคลิป วันนี้ทำกับข้าวนะคะ